Go แปลว่าไป fitness คือ fitness ฉันไป fitness I go to fitness ถ้าเราจะแปลตรงตัวมันผิดนะครับ fitness ภาษาไทยคือสถานที่ออกกำลังกายใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วครับคำว่า fitness ในภาษาอังกฤษไม่ได้มาถึงสถานที่นะครับ มันเป็นความฟิต ความแข็งแรงของร่างกายเองครับ ถ้าเราไปสถานที่เราก็ต้องใช้สิ่งที่เป็นสถานที่คือ the gym the gym สถานที่ออกกำลังกายเองครับ ฉันไปฟิตเนสทุกๆสัปดาห์ I go to the gym every week. ฉันกำลังจะไปฟิตเนส I am going to the gym. ฉันไปฟิตเนสมาเมื่อวาน I went to the gym yesterday. คำว่าออกกำลังกาย มีอีกหลายแบบนะครับ นอกจากคำว่า exercise เราสามารถใช้คำว่า work out หรือ do exercise ฉันชอบออกกำลังกายที่ fitness. I like to exercise at the gym. I like to do exercise at the gym. I like to work out at the gym.